อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับลุงแกมันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ จะเป็นการแนะนำการใช้อ่า Burial Blade นะฮะก็มีแฟนๆสมาชิกของช่อง DV Hunter ก็ขอร้องมาให้ให้ลุงแกมันสอนวิธีการใช้ Burial Blade ฮะอ่ะเราจะมาดูกันเลยฮะว่าอาวุธชนิดนี้มันมี combo แล้วก็มีการใช้การโจมตียังไงบ้างฮะ อ่ะ เราจะเริ่มจากโหมดแรกฮะอาวุธชนิดนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเคียวฮะถ้าในโหมดที่เรายังไม่ transform attack ฮะมันก็จะเป็นเหมือนการเอ่อถอดใบเคียวออกมาฮะก็จะเป็น เหมือนกับเอาใบเคียวของมันออกมาเป็นดาบโค้งเหรอฮะเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะเหมือนดาบโค้งฮะ อ่ะทีนี้ถ้าการโจมตีแรกของ Burial Blade ก็จะเริ่มจากการกด อาร์ หนึ่ง นะฮะ อ่านี่ฮะก็จะเป็นการฟันแบบลักษณะนี้ฮะซึ่ง combo อาร์ หนึ่ง จะกดได้ทั้งหมดสี่ครั้งฮะอ่ะเรามาดูกันฮะ ฟันสี่ครั้งนะฮะ อ่าก็คือการฟันจากขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาแล้วก็จากบนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นบนนะซึ่งมันก็คือวัฏจักร combo นั่นเองฮะวัฏจักร combo ก็คือการโจมตีออกไปด้วยท่าทางที่ต่างกันฮะ จน มันกลับมาเป็นท่าทางเดิมฮะซึ่งก็คือหมายความว่า Burial Blade ในโหมดเนี้ย อาร์ หนึ่ง จะกดได้สี่ครั้งฮะเป็น combo ฟันแบบเมื่อกี้ฮะก็คือ น่ะเนี่ยฮะ อ่า ซึ่งการฟันลักษณะนี้ก็จะให้ค่าทวีคูณสูงสุดคือเริ่มต้นจะอยู่ประมาณที่การฟันออกไปที่การโจมตีคูณประมาณ ศูนย์จุดแปด หรือ ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนี้ฮะแล้วก็ไล่ขึ้นไป ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ฮะประมาณนี้ฮะซึ่งก็หมายความว่าวัฏจักร combo เนี้ยจะไล่ คูณ damage ก็คือทวีความรุนแรงขึ้นไปละฮะจนถึงครั้งที่สี่จะสูงสุดแล้วก็กลับมาต่ำสุดก็คือพอฟันจากครั้งที่สี่ต่อกดต่อไปมันจะกลับมาวัฏจักรเดิมฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ อ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าห้าหกเจ็ดแปดเห็นไหมฮะครั้งที่ห้าหกเจ็ดแปดก็จะฟันเหมือนกับเหมือนเดิมฮะซึ่งมันก็จะทวีการคูณการโจมตีกลับมาที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ไล่ไปเป็น ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้ฮะอ่าจดจำวัฏจักร combo นี้ไว้ให้ดีนะฮะ อ่าทีนี้ ก็จะมีการกดโจมตีด้วย อาร์ สอง เหมือนกันฮะอ่าในโหมดนี้ฮะก็จะเป็นการฟันลักษณะนี้อ่าก็จะเป็น heavy attack เหรอฮะก็คือสี่ครั้งที่ผ่านมาที่เรากดด้วย อาร์ หนึ่ง จะเป็น light attack หรือการโจมตีเบาแต่ก็จะมีการโจมตีที่รุนแรงฮะ อ่าแต่ว่าการกดด้วย อาร์ สอง เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีออกไปอย่างรุนแรงหนึ่งครั้งอย่างนี้เป็นเป็น combo เดียวเลยฮะอ่าเนี่ยฮะ ซึ่งมันก็จะกิน stamina มากกว่านะฮะเพราะว่าเป็นการโจมตีที่ อาศัยความรุนแรงที่มากกว่าใช่ไหมก็จะกิน stamina มากกว่าฮะ อ่าทีนี้นอกจากการกดอ่าแบบแบบเมื่อกี้แล้วถ้าเราเคลื่อนที่ มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเรากด X หนึ่งครั้งอ่าเราจะ dash ถอยหลังอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วกดโจมตีด้วย อาร์ หนึ่ง อ่าจะเป็นการแทงออกไปฮะ ซึ่งการโจมตีลักษณะนี้จะทำให้เราใช้คุณสมบัติของอาวุธชนิดนี้ก็คือการเคลื่อนที่และโจมตีทันทีฮะ ซึ่งมันเรียกว่าการโจมตีที่เรียกว่า quick stepping เหรอฮะ ก็คือการโจมตีหลังจากที่เรา dash เหรอฮะ อ่ะ dash แล้วก็โจมตีฮะ ซึ่งอาวุธชนิดนี้จะทำได้ดี เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ ถูกบรรยายว่าเป็นอาวุธที่ ใช้การโจมตีจาก Quick Stepping แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูง ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือการทวีคูณที่จะสูงกว่าเดิมฮะ สมมุติเมื่อกี้ผมบอกว่ามันคูณเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์ อะไรใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเรา Quick Stepping แล้วโจมตีทันทีฮะ มันจะโจมตีด้วยการคูณ หนึ่งจุดขึ้นไปทันทีฮะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปทันทีฮะ ซึ่งไอการโจมตีชนิดนี้จะไปขึ้นกับค่าที่เรียกว่า Arcane ของเราด้วยฮะ อ่า ซึ่งหมายความว่าอาวุธชนิดนี้นอกจากเราจะเน้นไปที่ skill แล้วเมื่อ skill เราถึงจุดที่คุ้มค่าที่สุดก็คือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ แล้วก็หลังจากนั้นเรามาอัพ Arcane นะมันจะช่วยให้อาวุธชนิดนี้เวลาใช้การเคลื่อนที่ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะเกิดเสียงดังวิ่งแล้วก็เกิดประกายสีขาวบนอาวุธฮะ อ่า การโจมตีลักษณะนี้จะทำให้เกิดความรุนแรงที่สุด ซึ่งเป็นจุดเด่นฮะของอาวุธอ่า Burial Blade นะอ่าเมื่อกี้ลืมท่านี้ไปฮะของในโหมด อ่าในโหมดยังไม่ transform มาการกดอ่า อาร์ สอง ครั้งก็จะเป็นการฟันออกไปลักษณะนี้ฮะเป็นชาร์จโจมตีฟันออกไปในแนวนอนฮะซึ่งจะใช้ได้ดีกับการโจมตีอ่าศัตรูเป็นกลุ่มฮะ อ่าชาร์จ อ่าเห็นไหมฮะมันจะฟันออกไปเหมือนกับฟันเป็นแนวนอนฮะ อ่ารวมถึงการฟัน อาร์ หนึ่ง สองครั้งแบบเนี้ย จะเป็นการฟันที่ใช้จัดการศัตรูเป็นกลุ่มได้ดีครับเพราะฟันออกไปในวงกว้างฮะอ่า แต่การฟันออกไปในแนวตั้งหรือว่า combo ที่ครั้งที่สามฮะ หนึ่ง สอง สาม การฟันลงมาในแนวตั้งอาจจะทำให้เราฟันไปสู่จุดอ่า weak point ของศัตรูหรือฟันไปที่ศีรษะของศัตรูได้แหละฮะอ่าก็จะเป็นจุดดีจุดจุดเด่นของ combo ที่ได้นำเสนอไปเมื่อกี้ทีนี้เรามาดูในโหมดของการใช้เคียวฮะ อ่าอาวุธชนิดนี้ถูกระบุว่าเป็นอาวุธของสาย skill ใช่ไหมฮะแต่คุณดูขนาดของอาวุธฮะ อ่า คือถ้าอาวุธมีขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันควรจะเป็นอาวุธสาย strength ใช่ไหมฮะอ่าซึ่งอาวุธชนิดนี้ก็มีความพิเศษก็คือ ระยะนั่นเองฮะแต่ต่อให้มันมีขนาดใหญ่ขนาดนี้การฟันโจมตีก็ยังมีความรวดเร็วอยู่ฮะอ่ะเราไปดูที่การกด อาร์ หนึ่ง ฮะ อ่ามันจะฟันออกไปอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งวัฏจักรของการ combo ด้วย อาร์ หนึ่ง ก็จะกดได้สี่ครั้งเหมือนกับโหมดยังไม่ transform attack หรือโหมดสั้นนั่นเองฮะอ่าเรามาดูกันฮะ อ่าเนี่ยฮะมันจะฟันออกไปสี่ครั้งแบบนี้แล้วก็จะกลับมาฟันแบบ อ่าเหมือนฟันเริ่มต้นอย่างเงี้ยมาอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วก็จะกลับไปที่ combo ที่แตกต่างกันสี่ครั้งก็คือกดได้สี่ครั้งฮะแล้วก็จะเป็นการทวีคูณสูงสุดเมื่อถึงครั้งที่สี่นั่นเองฮะแต่ว่าบางอาวุธนะฮะก็มี combo สี่ครั้งใช่ไหมแต่ว่าประมาณครั้งที่สามฮะมันจะทวีคูณด้วยค่าการคูณอ่ะสูงที่สุดแล้วก็จะค่อยลดต่ำลงมาฮะซึ่งมันจะแตกต่างกันไปฮะโดยรายละเอียดจุดนี้ผมก็จะพยายามบอกไว้ฮะแต่จะไม่ได้ลงตัวเลขเป๊ะๆฮะแต่จะทำให้เรารู้ว่าวัฏจักร combo ของมันแต่ละอันนะมีอะไรบ้าง ทีนี้เมื่อกี้เป็นการกด อาร์ หนึ่ง ไปสี่ครั้งใช่ไหมทีนี้จะเป็นการกดอ่าด้วยการกด อาร์ สอง ฮะ อ่ามันจะเป็นการเหมือนกับการควงฮะโดยการไขว้อ่า Burial Blade ไปไว้ด้านหลังก่อนแล้วก็ควงฟันออกมาด้านหน้าฮะซึ่งการโจมตีนี้ก็จะเป็นการโจมตีที่เอาไว้ใช้ในวงกว้างได้ดีฮะอ่าแล้วก็โจมตีได้รุนแรงด้วยนะท่านี้ อ่าก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องฟันหลายครั้งฮะ อ่าแล้วก็ท่านี้จะสัดส่วนมากฮะจะทำให้ศัตรูที่มีขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กหรือว่าขนาดกลางฮะชะงักได้ฮะ อ่าแล้วก็การฟันออกไปในแนวนอนกว้างๆแบบนี้ก็จะทำให้โจมตีศัตรูเป็นกลุ่มได้ดีฮะทีนี้ถ้าชาร์จโจมตี อ่าเห็นไหมฮะถ้าชาร์จโจมตีก็จะคล้ายๆถ้ากดอ่า อาร์ สอง เมื่อกี้ก็คือเป็นการไขว้อ่า Burial Blade ไปไว้ด้านหลังฮะแต่จะดึงไว้ก่อนฮะแล้วก็ง้างแล้วก็ปล่อยออกไปฮะซึ่งในท่านี้ฮะจะเป็นการใช้ความโดดเด่นของอาวุธชนิดนี้ก็คือเมื่อกี้ก็คือที่ผมบอกไปฮะอาวุธชนิดนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีระยะที่การโจมตีที่ค่อนข้างไกลใช่ไหมฮะเมื่อชาร์จฮะ อ่าระยะการโจมตีมันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ไกลมากฮะซึ่งเอฟเฟกต์หนึ่งของมันที่ทำออกไป ก็จะทำให้ศัตรูฮะที่มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางๆเหมือนในพวกไอ้อ้วนในยักษ์อ้วนนะฮะสามารถกระเด็นออกไปได้เลยฮะ ซึ่งไอ้ลักษณะอาวุธชนิดแบบนี้ส่วนมากมันจะเกิดขึ้นกับอาวุธพวกสาย strength ฮะอ่ายกตัวอย่างเช่นขวานนะ ถ้าเราชาร์จโจมตีด้วยการใช้ขวานนะมันจะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปฮะซึ่ง Burial Blade ทำได้แบบนั้นฮะอ่าก็คือว่าในโหมดอาวุธเอ่อที่มันยาวออกมาฮะ Burial Blade นะจะแสดง ความสามารถที่คล้ายๆกับอาวุธสาย strength ก็คือทำให้ศัตรูชะงักหรือว่ากระเด็นออกไปได้ฮะ อ่าโดยเฉพาะ Special Attack ของมันฮะอ่าการกด แอล สอง ฮะอาวุธบางชนิดฮะอย่างเช่น Sword Spear หรือว่า Sword Cleaver ฮะมันจะเป็นการใช้อาวุธที่ถือมือเดียวใช่ไหมฮะมันจะไม่สามารถกด แอล สอง ได้ฮะซึ่งการกด แอล สอง ของอาวุธชนิดนี้มันจะทำให้เกิดการโจมตีที่ทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็เป็นการโจมตีที่ ถ้าเข้าเป้า จุดอ่อนของศัตรูฮะจะเป็นการโจมตีที่เป็นเหมือนกับ ไพ่เด็ดของไออาวุธชนิดนี้เลยฮะซึ่งก็คือท่านี้ฮะ อ่านี่ฮะ เมื่อกี้ผมบอกว่าเราต้องใช้การเคลื่อนที่ใช่ไหมฮะแล้วก็การโจมตีที่หลังจาก quick step หรือว่าการ dash ฮะแต่ว่าอาวุธชนิดนี้ถ้าเกิดใช้กด แอล สอง ฮะ อ่ามันจะแสดง การคูณหรือว่าค่าทวีคูณคล้ายๆกับการที่เราใช้การ dash โจมตีฮะซึ่งการโจมตีออกไปด้วย แอล สอง มันก็จะกิน stamina มากฮะแต่ก็จะเป็นการโจมตีที่ ทำให้เกิดความเสียหายสูงแล้วฮะรวมถึงไอ้ท่านี้ฮะ ถ้าเราใช้ Bloodbead Pellet ฮะถ้าใช้ต่อเนื่องกันฮะมันจะทำให้ bleed gauge หรือว่าแถบ buff ของเราขึ้นไวมากฮะซึ่งนั่นก็คือการโจมตีออกไปที่รุนแรงนั่นเองฮะทำให้ bleed gauge นั้นถูก buff ขึ้นมาฮะซึ่ง bleed gauge นั้นมันจะเกี่ยวข้องกับค่า physical นะฮะถ้าเราใช้ gem แบบ arcane ฮะอ่ามันก็จะไม่ได้ผลนะแต่ความรุนแรงของอาวุธจากการโจมตีด้วยลักษณะนี้ฮะจะรุนแรงมากฮะซึ่ง Special Attack เนี้ยสามารถกดได้สี่ครั้งเหมือนกันฮะอ่ะเราไปดูกันฮะ อ่าเนี่ยฮะ อ่าแต่ว่ามันจะใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะฮะคุณจำเป็นต้องมี stamina อ่าประมาณสามสิบ ถึงจะใช้ combo ทั้งสี่นี้ได้ฮะถ้าคุณมีอ่า stamina เต็มหลอดนะฮะ ประมาณยี่สิบห้าหรือ สามสิบฮะจะใช้ได้อ่าแบบสะดวกฮะอ่าเนี่ยฮะ อ่าเป็น combo สี่ครั้งฮะแต่เพียงแค่ใช้ อ่า combo แค่สองครั้งเนี้ยฮะก็คือฟันแนวตั้งสองครั้งเนี่ยฮะ ก็สามารถทำให้ศัตรูใน พี วี พี ของคุณถึงกับ ตายได้เลยฮะเพราะว่าเป็นการโจมตีฟันออกมาในแนวสูงซึ่งมีโอกาสที่เราจะฟันโดนบริเวณศีรษะหรือ weak point ของศัตรูแหละฮะอ่ารวมถึงว่าการใช้เคียวฮะการโจมตีทุกครั้งออกไปฮะมันจะเป็นการรวมกับค่า thrust เหรอฮะซึ่งหมายความว่าคุณใช้ gem สาย thrust หรือค่าการแทงได้ฮะถ้าใช้เคียวฮะอ่าโหมดเคียวจะมีลักษณะเด่นตรงนี้ฮะ อ่ะทีนี้มาดูที่การเคลื่อนที่ฮะถ้าเกิดเราเคลื่อนที่แล้วโจมตีไปด้วยอ่าเคียวก็จะคล้ายๆกับการใช้โหมดแรกของเราฮะคือมันจะเกิดประกายแสงสีขาวแล้วก็อ่าเสียงดังวิ้งนะฮะอ่ะแดดถอยหลัง อ่าท่านี้ฮะ ท่านี้จะเป็นอีก signature ก็คือว่าถ้าเราถอยหลังมันจะเป็นการใช้เคียวไปดึงศัตรูเข้ามาฮะซึ่งจะใช้ได้ดีกับพวก hunter หรือว่าผู้เล่นใน พี วี พี ฮะซึ่งถ้า ศัตรูโดนการโจมตีเมื่อกี้ศัตรูจะเสียหลักนิดนึงฮะอ่าซึ่งพอเสียหลักเราก็กดโจมตีอีกครั้งหนึ่งฮะ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูชัดๆฮะ อ่าเมื่อกี้ถ้ามันโดนถ้าศัตรูโดนเราดึงเข้ามาฮะ อ่าศัตรูจะเสียหลักการที่ศัตรูเสียหลักจะทำให้เกิดอะไรฮะมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์หนึ่งในเกมที่ อ่ามันจะมี gem ชนิดหนึ่งบอกไว้เลยฮะมันก็คือ Open Foe เหรอฮะ Open Foe ก็คือการที่ศัตรูเปิดช่องฮะการที่ศัตรูเปิดช่องมีอะไรบ้างฮะก็คือเรา พุ่งเข้าหาศัตรูแล้วสามารถโจมตีศัตรูเข้าด้านหลังได้อ่ะก็จะเกิดความรุนแรงก็เพราะศัตรูเปิดช่องให้เราฮะแล้วก็ถ้าเรายิงศัตรูเข้าไปแล้วทำให้ศัตรูชะงักหรือว่า parry สำเร็จฮะเราไม่ต้องกระชากสร้อยฮะเราฟันเข้าไปก็ทำให้เกิดความรุนแรงได้แล้วฮะอ่า ซึ่งถ้าเรากระชากสร้อยอ่ะก็ยิ่งรุนแรงใช่ไหมนั่นก็เกิดมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Open Flow นั่นเองฮะอ่าจดจำคำนี้ไว้ให้ดีนะฮะ Open Flow มันจะมี gem ชนิดหนึ่งฮะที่ให้ค่า Open Flow ซึ่งอาวุธที่ช่วงชิงจังหวะได้ดีก็คืออาวุธสาย skill นั่นเองฮะอ่า จดจำไว้เลยนะฮะ key สำคัญเนี้ยฮะซึ่งถ้าเราได้ gem พวกเอ่อที่มีท่อนที่สองเขียนว่า Open Flow ฮะถ้าเราไปใช้กับพวกลาคุโยฮะที่มีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแล้วก็ ไม่ใช้ stamina เยอะฮะเราจะมีโอกาสในการช่วงชิงจังหวะศัตรูเพื่อเข้าไปฟันจุดอ่อนแล้ว gem ชนิดนั้นฮะ จะใช้โอกาสจากปรากฏการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็เป็นจุดแข็งของสาย skill เลยฮะ อ่ะเมื่อกี้เป็นการ dash แล้วก็โจมตีอย่างนี้ใช่ไหมฮะทีนี้การกลิ้งฮะ อ่ากลิ้งก็จะเป็นการคล้ายๆฟันเสยขึ้นมาฮะซึ่งไอโหมดมือเดียวก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันฮะอ่านี่ฮะมันก็จะฟันเสยขึ้นมาฮะ อ่า ทีนี้เรามาทวนกันฮะ combo ก็เริ่มจากโหมดมือเดียวฮะอ่ามีสี่ combo ฮะ อ่าแล้วก็ อาร์ สอง จะเป็นฟันลักษณะนี้ อ่า ถอยหลังจะเป็นการพุ่งเข้าไปแทงอ่าถ้าถอยหลังแล้ว อาร์ สอง จะเป็นลักษณะนี้ อ่าซึ่ง ไอ้โหมดเคียวถ้ากด dash ถอยหลังแล้วกด อาร์ สอง อ่ามันจะเป็นการฟันออกไปในวงกว้างแบบนี้ฮะ อ่า อ่าเนี่ยฮะการใน dash ถอยหลังเนี่ยจะเป็นการ bait หรือว่าการล่อศัตรูให้เข้ามาหาเราแล้วก็ สวนเข้าไปฮะอ่ามันจะเป็น อ่าจุดที่ทำให้เราได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือการใช้อาวุธชนิดนี้แล้วกด Quick Stepping หรือว่า Dash หรือว่าหลังจากที่เราเคลื่อนที่ฮะ อ่าจังหวะที่เรากดโจมตีฮะอาวุธเราจะ พุ่งเข้าไปโจมตีได้อย่างรวดเร็วฮะอ่าซึ่งรวมกับ ความรุนแรงจากค่าทวีคูณแล้วก็ค่า arcane ที่เรามีผสมอยู่ในอาวุธชนิดนี้ฮะมันจะทำให้เกิดการโจมตีที่รุนแรงแหละฮะก็คือ ถ้าเราชิงจังหวะแล้วพุ่งเข้าหาโจมตีศัตรูด้วยการใช้ Quick Stepping ดังกล่าวฮะอ่ามันจะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายจำนวนมากแหละฮะมากกว่าการที่เรายืนฟันเฉยๆฮะแต่ถ้าเราใช้ อ่าการกด Special Attack ฮะ อ่าเราจะไม่ต้องเคลื่อนที่แต่ว่าเราจะใช้ stamina เยอะขึ้นแล้วก็จะทำให้เกิดการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นแหละฮะแต่จะเป็น Special Attack ของมันที่กิน stamina ฮะเราต้องใช้อย่างระมัดระวัง แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของ combo นะฮะเพราะว่ามันจะมีการใช้ combo ที่แตกต่างกันออกไปอีกฮะเมื่อเรา ล็อกเป้าศัตรูฮะอ่ะทีนี้เราจะไปดูกันฮะ อ่ะเราจะเปิดโหมดให้มัน อ่าเปิดให้เห็นการล็อกเป้าชัดๆฮะ อ่าโหมดที่เราจะทำให้เห็น step แรกเลยก็คือเมื่อล็อกเป้าแล้วก็ dash ออกไปด้านข้างฮะแล้วก็กดฟันทันทีฮะมันจะเกิดท่า combo ที่แตกต่างกว่ากว่าที่เราทำออกมาเมื่อกี้ฮะซึ่งการ dash ออกด้านข้างไปด้านข้างนะฮะ ก็จะเรียกว่าการโจมตีที่เรียกว่า side step ละฮะก็คือการก้าวไปด้านข้างแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีจากด้านข้างนั่นเองฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่ง signature ของอาวุธชนิดนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อ่าล็อกเป้าฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเมื่อกี้ฟันออกไปในวงกว้าง อ่าอันนี้จะเป็นถอยหลัง อ่าทีนี้ผมจะ dash ออกข้าง อ่าเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยฮะคือ side step ทีนี้ อ่าถ้าเราพุ่งเข้าไปข้างหน้าล่ะ อ่านี่ฮะมันจะคล้ายๆพุ่งถอยหลัง อ่านี่ฮะมันจะคล้ายๆอ่าที่ผมบอกใช่ไหมฮะอ่าแต่เมื่อกี้ก็คือ side step ถ้าเราล็อกเป้าแล้วเคลื่อนที่หรือว่า dash ออกด้านข้างก็คือดันอนาล็อกของเราไปด้านข้างฮะ อ่ามันจะเป็นการพุ่งเข้ามาในในในมุมด้านข้างฮะแล้วทำให้เกิดการโจมตีที่เป็นวงกว้างแล้วฮะซึ่งเป็นหนึ่งใน signature ของอาวุธชนิดนี้ในโหมดเคียวฮะ รวมถึงถ้าเราใช้โหมดสั้นก็จะมีการโจมตีคล้ายๆกันฮะ ซึ่งการ side step ของอาวุธชนิดนะชนิดนี้นะฮะจดจำไว้ให้ดีเลยฮะถ้าคุณกดไปด้านข้างแล้วกลับมาโจมตีฮะ มันจะพุ่งเข้ามาจากในระยะที่ไกลมากๆแล้วก็เร็วมากๆฮะอ่าแล้วก็เป็นหนึ่งในท่าที่เข้าเป้าแล้วก็ทำให้ศัตรูหลบยากมากๆฮะจดจำไว้นะฮะ หา side step ของมันฮะที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ อ่ะทีนี้เราจะลองใช้การโจมตีทั้งหมดมาสู้กับบอส อ่าสามอ้วนดูฮะอาจะทำให้เห็นชัดๆฮะ ก็จุดเด่นที่เมื่อกี้ผมแนะนำไปก็จดจำให้ดีนะการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ด้วยการ Quick Step อ่ะเมื่อกี้ลืมไปนี่ฮะ ลืมเปิดคันโยก อ่าเมื่อกี้ก็คือมีอะไรบ้างฮะก็คือ side step ก็คือกดไปด้านข้างใช่ไหมแล้วกดโจมตีทันทีฮะมันจะเหมือนกับพุ่งจากระยะที่ไกลมากๆฮะแล้วพุ่งเข้ามาฟันนะถ้าเราใช้เคียวก็คือระยะเราโจมตีไกลอยู่แล้วฮะซึ่งเป็นหนึ่งในท่าที่ศัตรูหลบยากมากฮะแล้วก็ผมใช้บ่อยมากในการ พี วี พี ฮะเป็นท่าทีเด็ดเลยฮะ ซึ่งการพุ่งเข้ามาโจมตีแบบที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ฮะมันจะเหมือนกับ <laughs> อาวุธชนิดนี้ฮะเป็นเหมือนกับรถบรรทุกที่พุ่งเข้าชนศัตรูฮะซึ่งมันจะทำ damage สูงมากๆฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการสู้บอสกันฮะว่าการใช้ step ทั้งหมดที่กล่าวมานี้มันจะได้ผลดีหรือเปล่าฮะ ลองฝึกสู้กับ ศัตรูตัวง่ายๆก่อนนะฮะจดจำ step ให้ถูกต้องก่อนฮะจากนั้นก็ค่อยไปสู้กับศัตรูที่มันยากๆขึ้นไปฮะ แล้วเราก็จะสามารถใช้จุดเด่นของอาวุธนั้นๆได้ดีขึ้นนะอ่าเรามาดูกันฮะ อ่าผมจะแสดงท่าการอ่าวิ่งเข้าไปฟันให้ดูฮะ อ่านี่ฮะเป็นการฟันก็จะมีเสียงดังวิ่งทีนี้จะเป็นท่าการชาร์จที่ผมบอกว่าชาร์จแล้วมันจะกระเด็นออกไปฮะ อ่าเห็นไหมฮะ มันจะเหมือนกับการใช้อาวุธประเภทของสาย strength เหรอฮะคือมันแสดงลักษณะหลายอย่างฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ ศัตรูสองตัวกระเด็นออกไปเลยฮะทีนี้เรามาดู side step ของอาวุธโหมดสั้นกันฮะ อ่า dash ออกด้านข้าง อ่าฟันนะเห็นไหมฮะ มันจะเป็นการพุ่งเข้าฟันด้วยความรวดเร็วฮะ รวมถึงไอ้ Visceral Attack ของมันก็จะรุนแรงด้วยนะครับเพราะว่ามันมีค่าชาร์จนั่นเองฮะ อ่าทีนี้จะเป็นการวิ่งเข้าไปฟันแล้วกด อาร์ สอง นะฮะ อ่านี่ฮะ ทีนี้ Special Attack ที่ว่าผมว่ามันจะทำให้ศัตรูชะงักนะเดี๋ยวเรามาดูฮะ อ่าเห็นไหมฮะ อ่าเมื่อกี้มันตายไปเดี๋ยวมาดูตัวนี้ฮะ อ่า อ่าเห็นไหมฮะมันจะชะงักฮะส่วนมาก Side step Side step อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะถ้า side step คือมันพุ่งเข้ามาระยะไกลมากฮะ อ่าทีนี้ในโหมดสั้นถ้าเราพุ่งเข้าไป อ่านี้ฟันเสยอ่าเห็นไหมฮะ Side step อ่า back step อ่า back back step บางทีก็จะออกท่านี้นะฮะ ทีนี้ท่าเคียว ที่ผมบอกว่าถ้าเราถอยหลังตรงๆใช่ไหมฮะ ถอยหลังตรงๆจะเป็นการใช้เคียวดึงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันฮะ อ่าเนี่ยฮะแล้วมันจะดึงเข้ามาฮะแต่ว่าตัวนี้มันตัวใหญ่ก็จะใช้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ อ่าทีนี้ยังเหลือท่าเอ่อ Transform Attack ฮะที่เราไม่ได้ทำให้ดู Transform Attack ก็คือพุ่งเข้าไปแล้วก็กด แอล หนึ่ง ฮะอ่าเนี่ยฮะมันจะเป็นการฟันลักษณะนี้ อ่าเห็นไหมฮะ อ่า จดจำท่าการใช้ไว้ให้ดีนะฮะ ก็คือที่ผมบอกเด่นๆ ก็จะมีการเคลื่อนที่แล้วก็กดโจมตีหรือ Quick Step นั่นเองฮะ แล้วก็ Transform Attack เมื่อกี้ผมลืมอธิบายไปฮะ Transform Attack ของอาวุธชนิดนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อโดดเด่นก็คือว่าถ้าเราใช้ Transform Attack ฮะ มันจะกิน stamina น้อยฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฮะ อ่านี่ฮะ กิน stamina น้อยมากฮะ แต่ฟันได้หลายครั้งฮะ ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจากอาวุธชนิดอื่นนะ เห็นไหมฮะเมื่อกี้ อ่าเนี่ยฮะ ตั้งแต่เริ่มต้นนี่ฟันได้ประมาณ เจ็ดแปด ครั้งเลยฮะ ซึ่งหลายๆอาวุธถ้าเกิดใช้ Transform Attack จะใช้ stamina เยอะฮะ อ่า แล้วก็สิ่งที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเคียวก็คือมันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ ชิงเลือดกลับคืนมาได้เยอะที่สุดฮะในโหมดเคียวนะ เน้นย้ำว่าในโหมดเคียว อ่าในโหมดธรรมดาหรือว่าโหมดสั้นก็จะชิงเลือดกลับมาได้เยอะ กว่าอาวุธทั่วไปก็ในระดับหนึ่งฮะแต่จะเห็นความแตกต่างเมื่อเราใช้เคียวโจมตีชิงกลับมาฮะก็เสมือนว่าเหมือนกับใช้เคียวฮะไปเกี่ยวเอาเอาเอาเลือดคืนมาฮะ อ่าซึ่งในเกมมันใช้คำอธิบายอ่าปรากฏการณ์ดังกล่าวว่า High Rally Potential ฮะซึ่งอาวุธชนิดนี้ทำได้ดีมากฮะ โอเคฮะก็คือทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะเป็นการใช้อาวุธอ่าที่ชื่อว่า Burial Blade นะฮะแต่ว่า เวลาที่เอาไปใช้จริงอ่ะคุณต้องผสมผสานสิ่งที่ลุงแกมันได้นำเสนอไปตั้งแต่ต้นนะฮะลองฝึกดูฮะแล้วก็ ใช้มันกับศัตรูที่ มีการเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าก่อนนะจากนั้นก็ลองไปใช้กับศัตรูชนิดอื่น หรือว่าประเภทอื่นนะฮะรวมถึงเอาไปใช้ใน พี วี พี ดูฮะซึ่ง combo ทั้งหมดที่กล่าวมาฮะเป็น ลักษณะทั้งหมดของไอ้ Burial Blade นะฮะแล้วก็ข้อดีข้อเด่นการ side step การชาร์จโจมตีแล้วก็คุณลักษณะต่างๆอย่าง High Rally Potential แล้วก็ระยะการโจมตีและ การทำให้ชะงักหรือว่าการชาร์จโจมตีที่แสดงปรากฏการณ์ต่างๆที่คล้ายๆกับอาวุธสาย strength ฮะก็เป็นจุดเด่น ของ Burial Blade แหละฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแกมันจะไปก่อนนะครับผมบายครับ